สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีพัสดุมาส่งอีกแล้วนะคะ สั่งจนลืมเลยนะคะ ว่าสั่งอะไรกันไปบ้างนะคะ กล่องนี้เดี๋ยวก่อนนะคะ แกะให้ดู อ๋อ อันนี้เดี๋ยวนะคะ อ๋อ รู้แล้วค่ะเพื่อนๆว่าหัวอะไร อันนี้จะเป็นหัว บอนดำสตูนะคะ เป็นบอนใต้เนาะ ได้มาประมาณ อันนี้น่าจะประมาณสี่ห้าหัวนะคะ นี่ นี่นะคะ หัวประมาณนี้ บอนดำสตูนะคะ เดี๋ยวเปิด หัวเล็กหัวน้อยเขาก็จะแถมมาให้ด้วยนะคะ โอ้ ประมาณนี้เลย อันนี้เราก็ไปปลูกฝังดินได้เลยนะคะ ส่วนมากนะคะ ดินก็น่าจะเป็นพวกดินทราย ดินผสมทรายได้นะคะ เดี๋ยว อันนี้มาถึงตอนเย็นเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปปลูกกันวันพรุ่งนี้นะคะ นี่นะคะ อ๋อ อันนี้เขาหุ้ม อันนี้มาด้ารากเขาก็แบบเริ่มมีออกแล้วนะคะเนี่ย อันนี้คือไม่ต้องกลัวตายนะคะ ฝังดินคือรอดแน่นอนนะคะ ลักษณะบอนดำสตูนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ว่าลักษณะใบเขาเป็นแบบไหนนะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากหามาปลูกนะคะ ก็ตัวนี้แนะนำนะคะ สวยค่ะ แล้วก็ราคาด้วยเนาะ นี่นะคะ ก็จะมีประมาณ สอง สี่ หก หัวนะคะ ตอนแรกที่เขาขายก็ อ๋อ หัวน้อยอีกหัวหนึ่ง ตัวนี้ นี่ อันนี้เหมือนเขาแถม แถมมาสองหัวนะคะ เพราะว่าที่สั่งมาหัวอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า หัวก็ ร้อยกว่าบาทเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาเพาะเอง ก็มีแถมมาให้ด้วย เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองหามาปลูกกันได้นะคะ ตัวนี้สวยค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม เห็นใกล้ๆ นี่ลักษณะเป็นแบบนี้ ลองหาซื้อกันมาปลูกได้นะคะ แต่ว่าที่เคยถามนะคะ มาแบบว่าปลูกแบบมีรากพร้อมรากออกแล้วเรียบร้อย พร้อมใบเลยประมาณใบถึงสองใบเนาะ เขาขายกันอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะ เพราะว่าใบเขาสวย นี่นะคะ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวเราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวอบน้องเขาไว้ในถุงก่อน เดี๋ยวจะแห้งเกินไปนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำการปลูกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ